ตอนนี้แม่น้องเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าไม่รีบรักษาอาการอาจจะทรุดลงได้
งั้นรักษาเต็มที่เลยค่ะคุณหมอ
ได้ค่ะ แต่ค่าใช้จ่ายในการรักษาค่อนข้างสูงเลยนะคะ
ประมาณเท่าไหร่เหรอคะ
หลายแสนเลยล่ะค่ะ
หลายแสนเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
กินข้าวเยอะๆนะคะแม่ แม่จะได้หายไวๆ เราจะได้กลับไปอยู่บ้านกันนะ
มุก แม่รู้นะ ค่าใช้จ่ายมันสูงมาก มุกไปหาเงินมาจากไหนเหรอลูก ไม่ต้องรักษาแม่หรอก แม่แก่แล้ว คงอยู่อีกไม่นาน
แม่อย่าพูดอย่างนั้นสิคะ ยังไงมุกก็ต้องหาเงินมารักษาแม่ให้ได้ แม่ไม่ต้องห่วงนะ มือละแก
เป็นไรอะแก ดูเครียดๆนะ
ฉันเครียดเรื่องแม่อะไม่รู้ว่าจะเอาเงินที่ไหนมารักษาแม่
ไม่เห็นต้องเครียดเลยแก ยืมฉันก่อนก็ได้
แต่มันหลักแสนเลยนะ
แสนเลยเหรอแก ฉันมีไม่เยอะขนาดนั้นนะดิ
ฉันว่าฉันจะหางานทำอ่ะ แต่เรายังเรียนอยู่เลย ไม่รู้ว่าจะได้เงินเยอะหรือเปล่า
ฉันมีงานให้แกทำนะ แต่ไม่รู้ว่าแกอยากทำไหมอ่ะ
งานอะไรหรอ ถ้าทำแล้วได้เงินอ่ะ ฉันทำได้หมดเลยนะ
แต่มันต้องใช้ตัวเขาแลกนะแก
แกหมายถึงขายตัวเหรอ ไม่เอาดีกว่า ฉันหาวิธีอื่นดีกว่า
คือตอนนี้บริษัทเรายังไม่มีนโยบายรับนักศึกษาเข้าทำงานนะครับ จะมีก็แต่รับนักศึกษาเข้าฝึกงานครับ
แล้วถ้าฝึกงานนี้ได้เงินเดือนไหมคะ
คงไม่ได้อะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
น้องยังเรียนอยู่เลยอะถ้ามาทำงานพาร์ทไทม์พี่คงให้ได้วันละ200อะ
200เองเหรอคะพี่
ใช่ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
ฮัลโหลค่ะ พอดีว่าเห็นป้ายรับสมัครงาน ตอนนี้ยังรับอยู่ไหมคะ อ๋อ เต็มแล้วเหรอคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋อ ไม่รับพาร์ทไทม์เลยเหรอคะ รับแต่ประจำใช่ไหมคะ ขอบคุณมากค่ะ
ตอนนี้อาการของแม่คุณยังคงตัวอยู่นะคะ นี่คือค่าใช้จ่ายงวดแรกที่ต้องจ่ายโรงพยาบาลค่ะ
แพงขนาดนี้เลยเหรอคะหมอ
ถ้าน้องหาเงินมาจ่ายให้ทางเราไม่ได้ ทางโรงพยาบาลอาจจะต้องขออนุญาตเชิญแม่น้องออกนะคะ
ได้ค่ะ พลอย ฉันตัดสินใจแล้วอ่ะ ฉันจะรับงาน
แกคิดดีแล้วใช่ไหมมุก
คิดดีแล้วอ่ะ ถ้าฉันไม่ทำวิธีนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะเอาเงินที่ไหนมารักษาแม่ โรงพยาบาลก็คงต้องให้แม่ฉันออกอ่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวฉันหาลูกค้าให้ละกัน
แต่ ฉันยังไม่เคยอ่ะ
ไม่เคย ไม่เคยอะไร
ฉันยังไม่เคยมีแฟนเลยนะ ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงอ่ะ
นี่แกอย่าบอกนะ ว่าแกยังบริสุทธิ์อยู่อะ
ใช่ แกว่าฉันจะทำได้ไหม
ได้ดิแก แบบแกเนี่ยราคาสูงเลยแหละ
ราคาดีที่ว่านี่เท่าไหร่หรอ
ถ้าแกไม่เคยอ่ะ ก็ประมาณ50,000
50,000เลยเหรอ ฉันต้องทำยังไงบ้างอ่ะ แกสอนหน่อยได้ไหม
ได้สิแก ง่ายๆเลย
มานั่งนี่สิ น้องยังบริสุทธิ์อยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่หลอกพี่นะ น้องไม่ต้องห่วงนะ พี่เป็นคนสุภาพ นิ่มนวล ไม่ต้องกังวลนะ พี่จะทำให้ครั้งแรกของน้อง เป็นที่น่าจดจำ ไม่ต้องคิดมากนะ ครั้งแรกก็แบบนี้แหละ เดี๋ยวก็ชิน พี่ไปรอข้างนอกนะ รีบแต่งตัวซะ
มุก
หนูซื้อผลไม้มาฝากด้วยนะแม่
เอาเงินจากไหนมารักษาแม่เหรอ
หนูทำงานพิเศษที่ร้านอาหารนะคะ
แม่ขอโทษ ที่ทำให้ลูกลำบากนะ
ไม่เป็นไรค่ะแม่ กินผลไม้กันดีกว่า ซื้อมาเยอะเลย อย่าให้นะ
มาแล้วเหรอจ๊ะ หนูเนี่ย น่ารักมากเลยนะเนี่ย ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ พี่ไม่ทำรุนแรงหรอก เอาเป็นว่า เรามาเริ่มกันเลย โทษทีนะจ๊ะ พอดีพี่ทำแรงไปหน่อย ไม่โกรธเนาะ เอาเป็นว่า เดี๋ยวพี่ให้พิเศษแล้วกันเนาะ แต่ถ้าหนูเป็นเด็กดีเนี่ย หนูก็จะได้เยอะกว่านี้อีกนะ แต่ถ้าหนูเป็นเด็กดื้อ หนูรู้ใช่ไหม ว่าหนูจะโดนอะไร
มาแล้วค่ะแม่
มุกไปโดนอะไรมาลูก
หนูโดนแมลงกัดอะค่ะ เผลอเกาแรงไปหน่อยก็เลยเป็นแผล แม่ไม่ต้องห่วงนะ หนูซื้อผลไม้มาฝาก
หนูไม่เป็นไรจริงๆใช่ไหม
หนูไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวหนูเอาผลไม้ไปจัดใส่จานให้นะ
จ้ะ
ผลไม้มาแล้วค่ะ เดี๋ยวหนูป้อนให้แม่นะ
มุก แม่ถามตรงๆ หนูไปทำอะไรมาเหรอ ถึงได้มีเงินมารักษาแม่ มุกขายตัวใช่ไหม
ไม่ใช่นะคะแม่
มุกไม่ต้องมาโกหก แม่เห็นข้อความในนี้หมดแล้ว
แม่คะ หนูขอโทษ หนูไม่รู้ว่าหนูจะหาเงินเยอะขนาดนั้นมาจากไหน เพื่อมารักษาแม่
ถ้ามุกจะใช้วิธีนี้หาเงินมารักษาแม่ มุกปล่อยให้แม่ตายไปเลยดีกว่า แม่ไม่ดีใจเลยที่มุกทำแบบนี้ แม่ไม่อยากมีชีวิตอยู่อีกแล้ว มุกได้ยินไหม แม่ไม่อยากมีชีวิตอยู่อีกแล้ว
แม่อย่าพูดอย่างนั้นสิคะ หนูสัญญา หนูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว หนูคิดน้อยไปค่ะแม่ หนูแค่อยากอยู่กับแม่นานๆ
แม่เข้าใจ แต่วิธีที่มุกทำ มุกกำลังฆ่าแม่ทางอ้อมรู้ไหม มุกสัญญากับแม่สิ มุกจะไม่ทำแบบนี้เอง สัญญากับแม่สิ
หนูสัญญาค่ะแม่